Welcome to the Mystheory, the unbelievable stories that may or may not be true. ถ้ามีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าคุณกำลังจะโดนสาปกลายเป็นมนุษย์หมาป่า ทุกคนจะเชื่อไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Mystheory กับเพิร์ดพัทรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปรับฟังเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ เรื่องเหลือเชื่อที่อาจจริง หรือไม่จริงจนคุณไม่อยากเชื่อ และที่เกริ่นไปวันนี้นะคะ ว่าเราจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปรู้จักกับตำนานของมนุษย์หมาป่ากันค่ะ ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงตำนานกันแน่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอต้อนรับพิธีกรร่วมค่ะ เตยค่ะ
เต้ยนะคะ ก็สวัสดีเพิร์ทพัทและก็คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเพิร์ทพัทเกริ่นไปในเรื่องของคำสาปไปแล้วนะคะ ก็จะบอกว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่านอกจากเรื่องตำนานคำสาปแล้วเนี่ยยังมีเรื่องอีกมากมายนะคะ หลายทฤษฎีความเชื่อเลยค่ะ
เตยพอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากเรานอนข้างนอกในคืนฤดูร้อน ในวันพุธหรือศุกร์ที่ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ย ก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถคิดไปได้เหมือนกันนะคะว่าถ้าสมมติว่ามนุษย์หมาป่าที่เรารู้จักกันผ่านภาพยนตร์หรือว่าตำนานต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ร้ายแต่ว่ามันคือมนุษย์ที่ซ่อนความวิปริตอยู่ภายในใจล่ะจะเป็นยังไงงั้นเรามาเริ่มจากตำนานของมนุษย์หมาป่ากันดีกว่าว่ามันเกิดมาจากอะไร ซึ่งความเชื่อนี้เนี่ยมาจากสมัยยุโรปตอนกลางค่ะที่ถูกเล่าต่อๆกันมา บางคนก็บอกว่าเคยเห็นหมาป่ากลายร่างเป็นคน บางคนก็บอกว่าเคยไปต่อสู้กับมนุษย์หมาป่ามาด้วย และบางคนก็บอกว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยคือบุคคลธรรมดาที่ถูกสาปโดยปีศาจนั่นเอง
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ เต้ยเองเนี่ยก็เคยได้ยินแล้วก็เคยศึกษาเรื่องพวกนี้มาตลอดนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะที่เจอกับมนุษย์หมาป่านั้นเนี่ยคือชาวฝรั่งเศสที่จะบอกว่ามนุษย์หมาป่านั้นสามารถแปลงร่างเป็นคนได้เมื่อพระจันทร์เต็มดวงค่ะ หรือบางคนก็เป็นมนุษย์ธรรมดานะคะที่ถูกสาปอย่างที่เพอร์พัทบอกค่ะ และแฝงตัวอยู่กับชาวบ้านเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เท่าที่บัดพัดรู้มานะคะว่าบางตำนานเนี่ยบอกว่าเมื่อมนุษย์สิ้นหวังปีศาจก็จะมอบความหวังให้ ซึ่งก็คือการสาปให้เป็นมนุษย์หมาป่าค่ะ เพื่อเป็นเครื่องมือของปีศาจต่อไป โดยเขาเล่าว่ามีชายคนหนึ่งนะคะที่กำลังจะถูกประหารด้วยการเผาทั้งเป็น จู่ๆเนี่ยก็มีปีศาจคนหนึ่งออกมาค่ะ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเป็นทาสรับใช้แลกเปลี่ยนกับการที่ไม่ต้องถูกประหารนะคะ ชายคนนั้นเนี่ยก็ตอบรับทันทีเพราะว่าเขากลัวความตายแต่กลับกลายเป็นว่าเขาถูกสาปให้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในทันทีเลยค่ะ
ต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยนะคะกับทฤษฎีนี้เนี่ยเพราะนอกจากทางฝั่งยุโรปแล้วนะคะ ในเอเชียฝั่งเราเนี่ยก็มีการพูดถึงพวกสัตว์ร้ายที่เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกัน เช่นประเทศอินเดียเนี่ยก็จะเป็นคนครึ่งงูค่ะ ถ้าเป็นคนไทยเรานะคะ ก็เสือกลายร่างเป็นคนได้ เลยคิดว่าในสมัยนั้นเนี่ยผู้คนอาจจะได้รับวัฒนธรรมที่คล้ายๆกันมาค่ะ
จริงๆเนี่ยก็มีอีกหลายๆทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากๆด้วยค่ะ แล้วก็มีกรณีศึกษาหรือว่าตัวอย่างนะคะเหตุการณ์ในอดีต เช่นจิลส์กานิเย่ค่ะ เป็นบุคคลนะคะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องและมนุษย์กินคนในศตวรรษที่สิบหกในประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ เต้ยเนี่ยพอจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างไหมคะ
ต้องบอกว่าเคยได้ยินอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมาก โดยจิลกานิเย่นะคะ เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่านั่นเอง และถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมเด็กอย่างน้อย สี่ คนค่ะ และก็ยังถูกกล่าวหาว่ากินเนื้อคนด้วย ซึ่งตามคำให้การของเขาในการพิจารณาคดีนะคะ กานิเย่อ้างว่าขณะที่เขาอยู่ในป่าเพื่อล่าสัตว์เนี่ย เพื่อที่จะหาอาหารให้ตนเองและภรรยานะคะ มีวิญญาณปรากฏตัวและมอบน้ำมันวิเศษให้กับเขา ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเพื่อที่จะออกล่าเหยื่อได้ง่ายขึ้นค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะ พยานหลายสิบคนเนี่ยให้การว่าพวกเขาเห็นกานิเย่โจมตีและฆ่าเด็กในทุ่งนาแล้วก็ไร่องุ่นนะคะ แล้วก็กินเนื้อดิบของพวกเขาด้วยค่ะ บางครั้งเนี่ยเขาก็ปรากฏตัวในรูปร่างมนุษย์ บางครั้งเนี่ยเขาก็ปรากฏตัวอยู่ในร่างของลูฟกาลูค่ะ ซึ่งลูฟกาลูเนี่ยเป็นคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสสำหรับมนุษย์หมาป่านะคะ เขาเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอาชญากรรมของการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าและเวทมนต์ และถูกเผาทั้งเป็นนะคะ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เมืองโดค่ะ ประเทศฝรั่งเศส
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่และประหลาดใจมากๆนะคะ จนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าวิญญาณที่ปรากฏตัวนั้นน่ะคืออะไร มีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของเขาเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเคสของคุณปีเตอร์สตัมป์ เป็นชาวนาชาวเยอรมันค่ะ ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่อง มนุษย์หมาป่า แม่มด และคนกินคนในปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คดีของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในคดีมนุษย์หมาป่าที่โด่งดัง และก็น่าสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยได้สารภาพว่าได้ทำสัญญากับปีศาจตั้งแต่อายุ สิบสอง ขวบค่ะ เขาสารภาพว่าปีศาจเนี่ยได้มอบเข็มขัดวิเศษหรือผ้ารัดเอวที่ทำให้เขาสามารถกลายร่างเป็นหมาป่าได้ตามที่ต้องการ นอกจากนี้นะคะ เขายังสารภาพว่าได้ฆาตกรรมและกินผู้คนไป สิบแปด รายค่ะ
การพิจารณาคดีของปีเตอร์สตัมป์นะคะ เป็นที่น่าสนใจอย่างมากในยุคนั้น แล้วก็มีการบันทึกเรื่องราวของเขาในเอกสารและสิ่งพิมพ์ต่างๆ เขาเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรม แม่มด และมนุษย์หมาป่า ซึ่งปีเตอร์สตัมป์เนี่ยถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หนึ่งพั พันห้าร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนีค่ะ
โดยในสมัยนั้นเนี่ยนะคะในศตวรรษที่ สิบหก ความเชื่อเรื่องแม่มดปีศาจและมนุษย์หมาป่าเป็นเรื่องปกติค่ะ การกระทำที่โหดร้ายและผิดปกติของปีเตอร์สตัมเนี่ยถูกอธิบายว่าเป็นผลมาจากการทำสัญญากับปีศาจและการแปลงร่างเป็นสัตว์ร้าย แทนที่จะมองว่าเป็นความผิดปกติทางจิตเวชตามความเข้าใจในปัจจุบันค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนก็จะนึกถึงพวกเรื่องของปีศาจแล้วก็สัญญามากกว่าเรื่องของความผิดปกติทางจิตเวชเหมือนในปัจจุบันค่ะนั่นก็คือโรคหลงว่าตัวเองเป็นสัตว์หรือว่า clinical lycanthropy นะคะเป็นความเข้าใจผิดในสมัยก่อนที่มองว่าปีศาจเนี่ยเข้าสิงหรือว่าคนเนี่ยโดนของค่ะเนื่องจากอาการของโรคนี้นะคะมีความแปลกแล้วก็ประหลาดด้วยนะคะรวมถึงน่ากลัวในสายตาของคนในสมัยนั้น
ค่ะซึ่งผู้ป่วย Clinical Lycanthropy นะคะมักจะแสดงพฤติกรรมค่ะที่ผิดไปจากมนุษย์ทั่วไปอย่างชัดเจน เช่นการเลียนแบบเสียงร้องท่าทางนะคะหรือการเคลื่อนไหวของสัตว์ พฤติกรรมเหล่านี้นะคะในสมัยก่อนเนี่ยน้อยคนนะคะที่จะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของจิตเวชค่ะจึงมักถูกตีความว่าเป็นผลจากการครอบงำสิ่งที่เหนือธรรมชาติเช่นปีศาจหรือเป็นผลของการถูกการกระทำด้วยไสยศาสตร์หรือมนต์ดำค่ะ
มีรายงานว่าผู้ป่วยบางรายนะคะรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างเป็นสัตว์ค่ะเช่นมีฟันที่ยาวขึ้นมีมือที่กลายเป็นกรงเล็บนะคะแล้วก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คืออาการ lycanthropy ค่ะที่ถูกมองว่าเป็น cultural syndrome นะคะหรือว่าอาการทางจิตที่ถูกตีความหรือว่าปรากฏในบริบทวัฒนธรรมเช่นในสมัยยุโรปกลางเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยที่มีอาการ lycanthropy นะคะมักจะถูกเชื่อว่าเป็นมนุษย์หมาป่าหรือว่าโดนปีศาจสิงสู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งทั้งบริบททางวัฒนธรรมและความเชื่อในอดีตนะคะก็มีความเชื่ออย่างแพร่หลายนะคะเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าหรือสัตว์ร้ายที่สามารถกลายร่างเป็นคนได้ค่ะเนื่องจากการขาดความรู้นะคะทางการแพทย์ในสมัยก่อนและจิตเวชเนี่ยยังไม่เจริญก้าวหน้าการวินิจฉัยและการรักษาโรคทางจิตเวชเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะอาการทางจิตเวชที่ซับซ้อนเช่น clinical lycanthropy นะคะจึงถูกอธิบายว่าเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์และศาสนาค่ะ
พอพูดถึงเรื่องอาการทางจิตเวชนะคะหรือว่า clinical lycanthropy แล้วเนี่ยเพิร์พัดก็เคยอ่านเจอเรื่องหนึ่งค่ะเกี่ยวกับคดีฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกวินิจฉัยว่ามีอาการทางจิตเวชนี้ค่ะเขามีชื่อว่ามานูเอลบังโกลโรมาซานตาค่ะซึ่งคดีของเขาเนี่ยถือว่าเป็นคดีที่เป็นเคสใหญ่มากๆแล้วก็เป็นเคสแรกของประเทศสเปนเลยค่ะ
ซึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้เคสนี้นะคะเป็นเคสที่ใหญ่มากๆนะคะเป็นเพราะว่ามานูเอลเนี่ยเขาได้สังหารคนไปมากถึงสิบสามเคสนะคะและยังได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรสบู่มนุษย์ด้วยค่ะที่ชาวบ้านนะคะลือกันว่าน่าจะทำมาจากไขมันของหญิงสาวที่ร่วมเดินทางไปกับเขานั่นเองค่ะ
และไฮไลท์นะคะมันอยู่ตรงที่ว่าตอนเขาถูกจับได้เนี่ยเขารับสารภาพว่าเป็นคนก่อคดีทั้งหมดเองค่ะแล้วก็ยังอ้างเพื่อแก้ต่างต่อศาลว่าในตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาเนี่ยได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้ อีกทั้งยังจำเรื่องราวต่างๆเนี่ยไม่ได้ด้วยค่ะ มานูเอลยังบอกอีกว่าตนเองเนี่ยโดนสาปทำให้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในช่วงเวลาหนึ่งของทุกเดือน และที่เขาเนี่ยทำการลอบสังหารคนไปมากมายเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาหิวนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งพอศาลนะคะได้ฟังคำแก้ต่างนี้นะคะก็ปัดตกค่ะและตัดสินประหารชีวิตนั่นเองแต่มีนักจิตแพทย์นะคะและนักสะกดจิตคนหนึ่งเนี่ยเขาได้บอกว่ามานูเอลเนี่ยมีอาการของโรค clinical lycanthropy ค่ะเลยทำให้มานูเอลเนี่ยได้รับการลดโทษเหลือเพียงแค่จำคุกตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ
ถึงมานูเอลนะคะจะถูกวินิจฉัยอย่างนั้น แต่ว่าร่องรอยบนเนื้อตัวของศพบางศพเนี่ยก็มีร่องรอยเหมือนโดนหมาป่าทำร้ายจริงๆ
เพราะแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้มานูเอลเนี่ยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าฆาตกรมนุษย์หมาป่าแห่งออราลิสในนิทานพื้นบ้านของสเปนค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเต้ย ซึ่งเรื่องราวของมานูเอลเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังยังได้เป็นแรงบันดาลใจให้นวนิยายสยองขวัญเรื่อง Perfume The Story of Murder ของคุณแพทริกซัสคินด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นนวนิยายชื่อดังแล้วนะคะยังได้มีการนำไปทำภาพยนตร์อีกด้วยนะคะ
เต้ยช่วยเล่าเรื่องย่อให้คุณผู้ฟังฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเรื่องเล่านะคะจะเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ด้านการรับกลิ่นนั่นเองค่ะเขาเนี่ยสามารถได้รับกลิ่นต่างๆจากระยะไกลมากกว่าคนปกติในวันหนึ่งเนี่ยเขานะคะได้เดินทางไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีกลิ่นที่แบบว่าหอมมากๆแบบไม่เคยได้กลิ่นนี้ที่ไหนมาก่อนเลยเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่เขาเนี่ยเริ่มสังหารหญิงสาวคนนั้นและนำมาสกัดเป็นน้ำหอมจากเส้นผมนั่นเองซึ่งเขาทำแบบนี้นะคะกับหญิงสาวอีกยี่สิบสี่คนนะคะเพื่อให้ได้น้ำหอมกลิ่นที่เขาชอบมากที่สุดค่ะ
เป็นเรื่องที่ดาร์กมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ายังมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าองค์กรของนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยคือกลุ่มที่พยายามจะเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำเขาเนี่ยมีการทดลองหลากหลายอย่างมากและหนึ่งในการทดลองนะคะเขาใช้กลิ่นมนุษย์ในการทดลองด้วยเช่นกันเช่นเลือดหรือน้ำปัสสาวะนะคะและนำมาต้มผสมกับพวกดอกไม้ต่างๆแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนั่นเองค่ะ
ตัวพัดพัดเองก็คิดว่ามันจะมีแค่ในหนังนะคะ หรือว่าในการ์ตูนนิยายมังงะที่เราเคยดูผ่านๆกันมา ไม่คิดเลยว่าจะมีคนเนี่ยเอามาทดลองจริงๆค่ะ งั้นพวกกลิ่นฟีโรโมนที่เราเคยอ่านเจอกันในนิยายเนี่ยมันก็มีผลต่อพฤติกรรมของคนใช่ไหมคะ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะมีการทดลองมาแล้วหลายครั้งค่ะจากงานวิจัยนะคะพบว่ามนุษย์เนี่ยสามารถรับรู้กลิ่นฟีโรโมนได้เหมือนกับพวกสัตว์เลยค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะกลิ่นฟีโรโมนชี้เฉพาะเนี่ยจะอยู่ในตัวของผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ด้วยซึ่งมันส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกทางเพศด้วยเช่นกันนะคะอาจจะทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักกันได้จากกลิ่นเฉพาะตัวเลยค่ะ
ตัวพัดพัดเองเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องที่มีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ใช้เรื่องของฮอร์โมนฟีโรโมนนะคะ ก็อาจจะเป็นอาวุธด้านจิตวิทยาได้ค่ะ เพราะมันมีผลต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ระบบของประสาทในการรับรู้ ถ้ามีคนเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยก็อาจจะสร้างปัญหาได้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่พูดกันไปในตอนแรกนะคะว่ามีคนเคยก่อเหตุเพราะกลิ่นมนุษย์มาแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนสงสัยว่าตลาดมืดกลิ่นมนุษย์เนี่ยมีจริงไหมเพราะตลาดมืดนะคะคือตลาดที่ ค้าสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะต่างๆนะคะ ก็เคยมีคนเนี่ยถูกจับในคดีนี้มาแล้วด้วย ผู้คนเลยคิดว่าตลาดมืดที่ค้ากลิ่นมนุษย์เนี่ยก็อาจจะมีจริงเช่นเดียวกันค่ะ
งั้นแบบนี้เนี่ยคิดว่าน้ำหอมกลิ่นที่เราชอบไม่เหมือนกัน เกี่ยวข้องกับฟีโรโมนหรือว่าความชอบทางจิตวิทยาของเราหรือเปล่า แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่ามนุษย์หมาป่ามีจริงไหม เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในอดีตหรือเปล่า หรือว่าพวกเขาเนี่ยก็แค่ป่วย ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ของพวกเราเลยค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ อย่าลืมติดตามรายการ Mystheory เรื่องเหลือเชื่อที่อาจจริง หรือไม่จริงจนคุณไม่อยากเชื่อ ผ่านทางช่อง Red Dot Plus B U เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เพลิดพันธ์และเต้ยต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกัน สวัสดีค่ะ